สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ แอดก็มาอยู่ที่อุดรแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นาของพ่อเรืองค่ะ นี่คือปู่ภูมิกกโพของเราค่ะ นี่นะคะ วันนี้แอดมาถึงแล้วแอดก็ เริ่มสตาร์ททำงานทันทีเลยค่ะ นี่นะคะเป็น บริเวณนาพ่อเรืองเนาะ ค่ะ นี่เป็นมุมกว้างเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับพ่อเรืองพร้อมๆกันค่ะพ่อเรืองนั่งรออยู่ทางด้านนู้นแล้วนะคะ อ๋อแอดห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากๆเลยค่ะ นี่เคลียร์ธุระเรียบร้อยแล้วก็เลยกลับมานะคะ ทำคลิปนะคะ ให้กับ FC แฟนช่องนะคะ ได้รับชมรับฟังไป กับแอดนะคะค่ะ ฟึบ วันนี้ตาใส่เสื้อสีเหลืองวันนี้วันอาทิตย์นะ
แม่น
<laughs> แม่กดเดี๋ยวจะได้ กดพร้อมกัน
วันอาทิตย์สีเหลือง
สวัสดีค่ะพ่อเรือง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นหยังค่อยเที่ยวเก่งกรอกกระเรียสันนี่มา
ไม่เลย
ย่ำไรบ่พอจักเที่ยบ่เห็นหน้าเห็นหนวดจักเที่ย
เที่ยวจังเลย
วัยรุ่นเนาะ
ต้องไปทำมาหากินก็
ทำอะไรคะตาตอนนี้
ข้าไม่โค้ไปหาขุดดินขุดหินไปเสร็จแล้ว
ไปจกทางใด
จก
ที่ว่าแม่โคไปหาจกทางใดมัน
เลาะนี่ละ บ้านแดง
ฮะ
ที่บุญนักกะคุณะตั้ง หนองบัวบานไปทั้งนั้นนะ
บ่ บ่อยู่บ่เศร้า
บ่เหลว
มุดปันปลาไหล
แม่นตัว
ไปเรื่อยๆ
คนโฉดเนาะคนโฉดเนาะ
วันเชิด
โอ้ย คนโฉด
คนโฉดหนุ่มโฉดเนาะ
ฟังเอาเด้อคนโฉดค่ะ เอาบัดนี้วกมาทั้ง เลขทั้งเบอร์เฮาเนาะบัดนี้ว่าเป็นไดหลังจากมื้อนั้นมาแล้วฝันหยังบ่ค่ะ เว้าสู่ฟังแหน่
มันก็ฝันอะไรยังอยู่
บ่หลังจากที่มื้อพูนเนาะ ฝันอีกอยู่ว่าวันพระวังสันสิฮอดความสิฮอดวันพระอีกแล้ว
มันพระมืออื่นบ่
พรุ่งนี้ค่ะ
มื้ออื่น
โอ้ฝันมือแรงนี่นะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสิเอานั่นพระด้วยสิซื้อผลไม้มาไหว้ปู่อยู่เพราะว่าเขาก็มา
ซื้อมาตัว
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นน้ำกัน
นี่ค่ะในส่วนนี้นะคะก็
อันนี้เรียกชุด
ค่ะเลขชุดนะคะ
เต็ม
ชุดเต็มของพ่อเรืองยกขึ้นสูงนิดนึงค่ะตา โอเคเดี๋ยวขอขยายนิดนึง
อันนี้ชุดเต็มนะครับ ใครชอบตัวไหนจับเอา
ค่ะนิดนึงค่ะ นี่ชุดเต็มของพ่อเรืองนะคะ ค่ะตัวที่เป็นดาวสองดวงก็คือตัวที่เน้นเป็นพิเศษนะคะส่วนตัวที่เป็นดาวเดียวเนี่ยเป็นตัวรองค่ะ เนาะ ตัวรองลงมาเนาะแล้วก็ตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวรองทั้งหมดค่ะ ตัวนี้คือที่มีสัญลักษณ์ให้บอกให้เนี่ยคือ ที่พ่อเรืองชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะเนาะ
ค่ะกะวันที่16 กุมภาพันธ์ 66เนาะเพิ่นเด่น7 3 8 9
ค่ะ
ค่ะแล้วนี่ที่เพิ่นจับคู่ให้ก็มีอยู่ จักตัวก็
24
24ค่ะ
24ตัว
ค่ะ
แล้วก็ตัดออกมาให้แล้ว
แต่ว่า ค่ะแล้วเพิ่นก็ตัดเพิ่นเอาสูตรนู่นมาสูตรนี่มาตัด
ค่ะ
มานี่ออกเนาะก็เหลืออยู่
เจ็ด
8ตัวเนาะค่ะ
7 ตัวค่ะ
เจ็ด เจ็ดตัว
โอ้ 7 ตัวค่ะ
7 ตัวเน้น
ขออภัยค่ะ
เจ็ดตัวแล้ว
มี 7ตัวเนาะค่ะเน้นๆแต่ว่า
ก็ตัดออกมาให้อีกเหลือสี่ตัว
ตัดอีกคือจังๆจ้าๆเลย
ๆค่ะ
7ตัว7คือ7หางเนาะค่ะ7คู่7คู่นี่ก็มี27บอกค่ะ23
07
07 แล้วก็03อันนี้คือเน้นๆเลย
03 39 35และ79ค่ะอันนี้เป็นตัวเน้นนะคะ ตัวนี้ก็เอาไว้ไปแนมนะคะเปรียบเทียบกับเลขที่เราจะลงทุนเนาะ เอาไปแนมแต่ว่าเลขชุดสูตรของพ่อเรืองค่ะตั้งแต่ปล่อยมาเข้าทุกงวดนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างแต่ยังไงก็ต้องเข้า
ก็บ่ได้เข้าตัวเน้นเนาะหางเทียน่ะ
ค่ะ ใช่แต่เข้าทุกงวดอยู่ในนี้แหละ เนาะ แล้วในส่วนของความฝันของพ่อเรืองล่ะคะ ที่พ่อเรืองบอกว่าฝันดีค่ะพ่อเรืองฝันยังไงบ้างคะช่วย เล่าให้ FC ฟังนิดนึงค่ะ
ฝันที่
ค่ะ
ฝันกับฝันมาได้ขับรถ กับลูกสาวหั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็มันถอยหลังมาเป็นพ่อก็ไปขับ
ค่ะ
อันนั้นคือฝันแรกเนาะค่ะ
อันฝันแรก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
ค่ะ
แต่เก่าเก็บเห็ดนี่มีแต่เห็ดละโงกเหลืองกองจุ่มกุ้มเนาะ
ค่ะ
งวดนั่นนะงวดอันฝันว่างูเขาหู้แล้วก็ไปเก็บเห็ดเนี่ยมันก็ออกเก็บศูนย์
ค่ะ
เลขงวดนี้คิดว่าสิเข้าแน่นอน
เขาแน่นอน
ภายในนี่แหละเก็บตัวที่ตัดออกมานี่
ค่ะ
เลขสูตรมันบ่ค่ะ
เลขสูตรเลขฝันอยู่นำกันหมด
อยู่นำกันมาทุกตัวเลย
เข้ากัน แน่น มันมาฝันเข้ากัน
ค่ะ
79นี่ก็ฝันว่าเขาสิไปฆ่าลูกสาวเจ้าของ
วันนี้บ้านเลขบ้านเลขที่บ่ค่ะ
อืม
79แม่น
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นมาฝันหยังอีก
ฝันมากับฝันว่าถื
คือฝันสี่ฝันหรือหาฝันพอเรื่อง
อกยิ่
โอ้
งเขานี่
โอ้
ค่ะ
ขี่ซาเล้งหนีเขาตำรวจกับ หัวเขานำ เรื่องฝันว่าบักนั่นไปแจ้งความว่าพอเรื่องนี้เมียเขามาอยู่นำมาสั่น
เสน่ห์แรงมาก
แม่น คนรอเนาะ
หลอกกระชากใจดูทรงผมก่อนค่ะ
วันนี้ก็ได้
ยิ่งกว่าทหารใหม่
มันก็เป็นไก่เมื่อคืนนี่ก็ฝันในนอนกับ ยายที่บัด
โอ
เนี่ย้ ฝันอยู่ฝันกินแต่บัด
ฝันอยู่ฝันกินนอนซื่อๆบ่เห็นหยังกัน
อืม
ยายก็ฝันว่าเมื่อคืนในนอนน้ำเจ้าว่าซั่นเนี่ย
อืม
คือฝันคือกัน
ฝันตรงกันอีก
ฝันตรงกันพร้อม
คิดถึงกันหรือเปล่าคะเลยฝันแบบนี้
บ่เดี๋ยวเราก็ไปนอนน้ำอยู่นี่เมื่อคืน
โอ
โอ้บอก
้
อ๋อ
หานอนกันต้องฝันอยู่ จักสิว่างเลยล่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเหมือนน้ำยาแล้ว
ได้แค่ในฝันเท่านั้น
แค่ในฝัน
ตาก็พูดไป
มีแต่ข้าวปุ้นน้ำยาบ่มีเขาว่า
ค่ะ
อืม ต้องไปเฮ็ดใหม่หรือเปล่า
ว่าละ
มันหมดสูตร
น้ำยาหมด
น้ำยาหมด มีแต่ข้าวปุ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรียกเนี่ย งวดนี่นะ ให้จับเบิ่งในชุดนี้รถนี่นี่เลขให้ตัวนี้นะ
โอเคค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะซูมกล้องให้นิดนึง
อันนี้เรียกรถ ไปแยกเอา
ค่ะเอาคืนอีกจักหน่อยนะพอเรื่องเอาคืนอีกจัก
โอเคค่ะ
ใช้เรารถอันเดียวเบิ่งก่อน
หน่อยเออพอเอา
โอ้นี่เนาะ
เออคือหันไปหันมาแต่วิน
ค่ะ
บ่เบิ่งอันนี้เรียก
เด้
ค่ะ
รถเก๋ง
ค่ะตา
กับลูกสาว
ค่ะ
อันนี้ซาเล้งเจ้าของ
ค่ะ
ขี่ไปถึงยิ่ง
ค่ะ
โอ้ที่เขาไล่ยิงน่ะ
แมน
ค่ะ
ไล่ยิงขี่รถซาเล้งหนี
ถึง แมน
ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยมันเป็นยัง
จับหัวมันไว้เนี่ยมันเบาเออ
ค่ะมันอ่อนค่ะ
อันนี้เลขซุ่มฝันครับเลขซุ่มมือนี่แกมีเท่านี้หางเนี่ย1 2 3 4 5 6 7
ค่ะ โอ้อันนี้คือเลขสูตร
เนี่ยบ่แม่นเลขสูตรกับเลขฝันเข้ากันหมด
ค่ะ
เข้ากันเป๊ะ
ตาก็เลยบอกว่าให้เขียนว่าเป็นชุดตัดเซียนตาบอกงี้อันนี้ชื่นชอบเป็นพิเศษค่ะ
โอ้ตัดเสี้ยน
ชุดตัดเซียนใช่
มันเอียง
ตาขาถือ
เน้นเจ็ดตัวก็พอแล้ว
แป๊บนึงค่ะตา ช่วยถือให้ตรงๆนี้นึงค่ะโอเคค่ะ
เอาข้างนี้ไว้ นั่นแหละ
เลข งวดนี้เน้นเจ็ดตัวนี่ก็พอแล้ว
โอเคค่ะตาเดี๋ยวหนูขออนุญาตสรุปตัวเลขของพ่อเรืองปู่ภูมิกกโพในวันนี้นะคะพ่อเรืองปู่ภูมิกกโพประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์66นะคะ ฝันแรกค่ะฝันว่า ขับรถไปกับ น้องฝนนะคะแล้วน้องฝนขับรถถอยหลังไม่เป็นเนาะทะเบียนรถคือ3182ค่ะ เนาะแล้วก็พอฝันต่อมาค่ะฝันว่า
เขาไล่ยิง
ไปเก็บเห็ดละโงกเอาก่อน
อ๋อ
เห็ดละโงกนะคะ
แม่น
ไปเก็บเห็ดละโงกก็คือตีเป็น0703เนาะ ค่ะแล้วก็ต่อมาก็ฝันอีกค่ะ ฝันว่า ไปถูกยิงเนาะ
แม่น
ไปถูกยิงค่ะ เนาะก็คิดอันนี้คือพ่อเรืองคิดว่าเลขเนี่ยเข้าแล้วนะคะแล้วล่าสุดค่ะฝันว่าขับรถซาเล้งเนาะซาเล้งในตำนานของพ่อเรืองเลยค่ะ
แม่น
คันที่ให้โชคดีๆค่ะ ฝันว่าขับรถคันนี้อีกแล้วเนาะ เลขทะเบียนของซาเล้งของพ่อเรืองค่ะ1กน5069ค่ะ เนาะแล้วพ่อเรืองก็ค่อนข้างมั่นใจเนาะเลยให้ชุดตัดเซียนมาค่ะ เป็นเลข 27 23 39 35 และ 79 ค่ะ ทุกตัวเลขที่ลงในนี้ให้ดูเนาะเป็นเลขที่เกี่ยวเนื่องกับความฝันของพ่อเรืองทั้งสิ้นค่ะ
เอา
แม่น
ค่ะ
มานี่ให้ถามเนี่ยคือว่าได้เหล็กไหลมาแต่คือว่าฝันเป็นจริงคักแท้ อยู่ไสเหล็กไหลเอามาโชว์ในเปียงอยู่ไส
เอาไปอยู่นี่ตัวเดียวเอามาโชว์เนาะ โอ้ย
คือว่าไปเบิ่งเด้อคือว่าสั่นอยู่ไสแต่นี่มันแม่นอีหลีบ่
ปูเพิ่นเอามาให้เนี่ย ปูเพิ่นเอามาให้
เออคือว่าปู่เอามาให้อยู่
งวดหน้ายังเอาทองมาสั่นเราว่า
ใต้ต้นโพธิ์คือว่าสั่นบ่
อ๋อ
คือว่าให้ตื่นเต้นแต่สนี่มันเป็นไหนเหล็กไหลน่ะ
นี่ไหลก็สิคือรถนี่ตัวบ่
เอาแม่นอยู่บ่เหล็กไหลคือรถเอารถมันก็เหล็กไหลเนาะ
เออรถมันก็ไหลว่าสั่น
อ๋อ
อันนี้มันอีหยังสั่นนี่ไหลเหล็ก
<laughs> รถไหลว่าสั่น
รถเป็นเหล็กอ๋อ
เอ้าเป็นไหนสันนี่คือว่าฝันตื่นยามมื้อเช้ามาไปเบิ่งคือว่าได้เห็น
ก็ในเห็นนี่ล่ะเอาใส่นี่บ่
เหลี่ยมยุบๆอยู่คือว่าสั่น
ใส่มือก็ได้ค่ะใส่ฝ่ามือก็ได้ค่ะตา
ไป
แล้วเดี๋ยวหนู
เนาะ
อืม
ซูมให้นะคะ
นี่บ่
อืม
โอเคค่ะ นี่คือเหล็กไหลนะคะ
อืม
ขออนุญาตซูมกล้องให้นิดนึงเนาะ
อันนี้เพิ่นคือพอเรื่องฝันว่าปู่เอาเหล็กไหลมาให้ว่าสั่นหันจักมันอีหยังไหมคะดำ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 แล้วก็เหลี่ยมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าดำคือมือไหมคะภาษาอีสาน
ดำเงาดำเหลี่ยม
อ๋อดำเงา อ๋อ ดำเงา ดำเลี่ยม อ๋อ เป็นอย่างนี้นะคะ
บัดที่นี่ลองจับทั้งเงาของสิให้เพิ่นเบิ่งนะจับเอามือจับสิ
ที่บ่
จับตั้งนะคะ
แม่เออ ตั้ง
ตั้งที่บ่
เออ เอามือแม่จับนิ้วเดียวสิจับสิ
โอ้นี่นะ
เออนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะอืม
นั่นแม่นบ่เหยแม่นอีหยังสินี่เพราะเรื่องแล้วฝันไหมคะ
พอฝันตื่นเช้ามาก็ได้อันนี้มาเลยค่ะ
เดินไปก็เจอจริงๆนะคะ
ค่ะ
ป่านนี้เพิ่นว่าหลังจากได้นี่แล้วบัดนี้งวดหน้าค่อยได้ค่อยเอาทองวางสิบอกพอเรื่อง
แม่น
ค่ะ
โอ้ยคือคักแท้
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ครั้งนี้
ค่ะ
แนนพารวยกลับมาก็เจอใบโพนะคะ ต้นน่ะใบเขียวเต็มต้นเลยค่ะ มีช่วงหนึ่งที่พ่อเรืองเคยบอกว่าใบจะต้องร่วงก่อนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีโชคอีกทีก็คือ
อืม เนี่ย
ใบเขียวเต็มต้นค่ะเนาะ ก็ลองดูนะคะ
สวยสวยสวย
เนี่ยให้เบิ่งก่อน
ค่ะ ตาเอียงมาข้างนี้นี่นะคะโอเค
เหลี่ยมอีหลี
เนี่ยค่ะ เลี่ยมเลี่ยม
นี่แหละมันเป็นเหลี่ยมๆเขียว
ค่ะ
ค่ะ
มรกตอันก็ออกดำ
ค่ะ
ดำเหลี่ยมเงาแวบ
แม่นแต่หนักเลยบัด
ค่ะ
แม่นบ่
นี่น้อย
ไปเห็นอยู่หม่องไหนพอเรื่อง
อยู่หม้องเฮาขึ้นห้านดอกไม้นี่
บ่
อ๋อ
คือคักแท้
ตาคะหนูซื้ออันนี้มา ช้างม้าแล้วก็ไก่อะค่ะถวายปู่ได้ไหมหนูติดมาได้ใช่ไหมคะ
ว่า ได้ บ่เป็นหยังแม่น
ได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะเอามาพร้อมกับผลไม้ที่หนูจะมาถวายปู่พรุ่งนี้เนาะ
ได้เลย เดี๋ยวสิเพิ่นอยากได้นั่นอยู่เพิ่นบอกอยู่
ตัวเล็กๆแค่นี้ตัวน้อยๆเป็นบริวาร
อ๋อบอกอยู่ใช่ไหมคะ
เพิ่นสิอยากได้พญานาคสิซื้อมาให้เพิ่นอยู่
อืม
บ่
อืม
โอ้เพิ่นอยากได้พญานาค
แม่น
อ๋อ
อืม
นี่ละ
นี่นะคะ
อ๋ออ่ะ
โอเคค่ะ
เจ็บ
นี่ตัวว่าเหล็กไหลก็มาเบิ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหลี่ยมเหลี่ยมไหมค่ะ ก็เอาก็สิมื้อนี้ก็สิมีเท่านี้ตัวเนาะสิรบกวนเพราะเรื่องเท่านี้ตัวเพิ่นก็สิมันค่ำแล้วเด้หาเพิ่นอยากไปนั่นไปนี่ไปเกียไก่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้า
เจียแล้วใกล้กับเจียแล้ว
FC ท่านใดนะคะอยากจะเห็นเหล็กไหลนะคะก็ให้มาขอชมกับพ่อเรืองที่นาพ่อเรืองได้เลยนะคะ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมานำผลไม้มาถวายกันเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระค่ะถ้ายังไงก็
บูชามาไหว้
ฝาก FC ติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดก็จะไลฟ์สดให้ชมในช่วงเวลานั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อเรืองคะพรุ่งนี้จะจุดธูปไหมคะวันพระ
จุดอยู่
เนาะพรุ่งนี้จุดธูปนะคะโอเคค่ะเผื่อจะได้ขอโชคขอลาวเนาะ
วันจันทร์
งาน
ขอต่างประเทศ
วันจันทร์พอดีเลย
ค่ะ
จันทร์เนาะ
ใช่ค่ะวันจันทร์เราจะไปเที่ยวต่างประเทศกัน
ค่ะ
เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะวันนี้ต้องขอบคุณพ่อเรืองมากๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขนะคะ
ค่ะ
แล้วอยากให้พ่อเรืองอวยพรให้กับ FC แฟนช่องด้วยค่ะ
ครับวันที่16เนี่ย FC ถือหวยถือเลขทุกท่านนะครับงวดว่างหันได้114ก็เรียงเพิ่นซื้อ114บ่โตดกับซื้อ14 41
ซื้อไม่ครบตัว
ให้ลูกซื้อให้
ค่ะ
แต่บ่กลับ
ค่ะ
คันออก411ซะ
แต่งวดที่เราได้นะคะ ได้3ตัวตรงๆ
วันนี้งวดนี้มั่นใจตัวใดคักๆว่าให้ฟังเนี่ยเอาตัวเดียวเดียวโดดเลยพอเรื่อง
มันใจนี่เลขนี่ก็คือ2332
อ๋อ
ตัวนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
มั่นใจแล้วเนาะ
แม่น
จัดเลยใช่ไหม
หนูจะไปจัดก่อนแล้ว
โอเค เนาะเอา
โอเคค่ะ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพอเรื่องหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
คร
ครั
บ
สวัสดีค
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ